เมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีฮะ คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเมื่อวานนี้ไปเป็นประธานเปิดการสัมมนามอบนโยบายแก่ผู้เข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพการให้บริการแรงงานในพื้นที่โดยบัณฑิตแรงงาน
ค่ะ
ท่านผู้ชมคำนี้ คำว่าบัณฑิตแรงงานนี่ขีดเส้นใต้คำนี้นะ
อืม
คำว่าบัณฑิตแรงงานก็คือจะฝึกอบรมแรงงานเป็นบัณฑิต แล้วจะไปทำงาน นะอะไรในพื้นที่รวบรวมตัวเลขคนว่างงานคนสูงอายุที่ต้องการทำงานที่บ้านรวมไปถึงแรงงานอิสระเพื่อเพิ่มรายได้ในครัวเรือนทำหลักประกันสังคม
ค่ะ
นี่คือหน้าที่ของบัณฑิตแรงงาน
อา
คือคนทำงานก็มีรายได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปต่อยอดให้คนอื่นๆในชุมชนเข้ามาสู่ระบบมีหลักประกันมีแรงงานมีรายได้นะไปฟังรายละเอียดจากท่านรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
วันนี้ที่มีการสัมมนาเรื่องของบัณฑิตแรงงานนะครับ ปัจจุบันนี้ในสามจังหวัดและก็สี่อำเภอของจังหวัดสงขลามีบัณฑิตแรงงานประมาณสามร้อยแปดสิบคน ซึ่งก็มีมาหลายปีแล้วนะครับและขณะนี้กระทรวงแรงงาน โดยท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับ ท่านก็ได้มีการขยายต่อไป ของบัณฑิตแรงงานในทุกๆอำเภอทั่วประเทศไทยนะครับหนึ่งอำเภอหนึ่งคน ซึ่งการที่เรา วันนี้มีการสัมมนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็ได้ประมาณสักร้อยกว่าคน แต่เป้าหมายทั้งหมดเนี่ยเราต้องมีครบทุกอำเภอก็จะไปครบเมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจะได้ครบทุกอำเภอ ซึ่งตรงนี้ ผมมั่นใจนะครับว่าทางสำนักงบประมาณ ก็กรุณาจัดงบให้กับเรา เพราะบัณฑิตแรงงานมีความสำคัญมากๆสำหรับกระทรวงแรงงานเรา ซึ่ง เรามี อาสาสมัครแรงงานอยู่แล้วนะครับ ในแต่ละตำบล แต่วันนี้เราเพิ่มบัณฑิตแรงงานเข้าไป ในประจำอำเภอ และที่สำคัญที่สุดของบัณฑิตแรงงานก็คือเราจะ เอาน้องๆที่มีจิตอาสา ที่จะกลับเข้าไปทำงานใน ภูมิลำเนาของตัวเองมาเป็นบัณฑิตแรงงาน ซึ่งน้องที่มาคำว่าบัณฑิต แสดงว่าคุณต้องสำเร็จการศึกษาไม่น้อยกว่าระดับปริญญาตรี เพราะฉะนั้นคุณสามารถสื่อสารประสานงานกับทางอสร แล้วก็ประสานงานกับคนในพื้นที่ในอำเภอของท่าน เพื่อนำข้อมูลไปให้กับห้าเสือแรงงานของแต่ละจังหวัด และที่สำคัญกว่านั้นก็เป็นคนช่วยเป็นหูเป็นตา แล้วก็ให้คำอธิบายสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาทำงานในตัวจังหวัด ในเมืองหรือในกรุงเทพมหานครของเรา ไม่ว่าคุณจะทำงานในสาขา
นี่ฮะ
อาชีพอะไร
คือแรงงานสร้างบ้านสร้างเมือง
ค่ะ
สร้างประเทศสร้างเศรษฐกิจแต่บัณฑิตแรงงานเนี่ยจะไปประสานในชุมชน
เป็นตัวเชื่อม
ตัวเชื่อมระหว่างแรงงานต่างๆคนแก่ที่อยากทำงานที่บ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ ใครว่างงานอยากมีงานทำ
คุณไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานเสริมว่าโครงการนำร่องในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยปัตตานียะลานราธิวาสแล้วก็สี่อำเภอของสงขลาบัณฑิตแรงงานชายแดนภาคใต้
ค่ะ
มีผู้เข้าร่วมสัมมนา บัณฑิตแรงงานจากชายแดนภาคใต้สามร้อยแปดสิบคนบัณฑิตแรงงานประจำอำเภอแรงงานจังหวัดหนึ่งร้อยสิบสามคนรวมสี่ร้อยเก้าสิบสามคน
ค่ะ
แล้วโครงการบัณฑิตแรงงานเนี่ย ก็จะเป็นโครงการที่ทำให้การประสานในพื้นที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั่วไปในพื้นที่ด้วย
อืม ลดการว่างงานค่ะ
นะแล้วก็บรรยากาศเมื่อวานนี้ก็ชื่นมื่นนะท่านรัฐมนตรี คุณพิพัฒน์รัชกิจประการ นะก็พบปะกับ พี่น้องบัณฑิตแรงงาน
อืม
นะคนเหล่านี้แหละครับจะไปขับเคลื่อน การทำงานในพื้นที่นะผู้คนในพื้นที่แรงงานต่างๆนะทั้งวัยทำงานแล้วก็สูงวัยฮะ
ค่ะ
นะโอ้ชื่นมื่นมากเมื่อวานนี้นะ
ค่ะ
แปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอทั่วประเทศนั่นคือเป้าหมาย
ค่ะ
นะ